thaithai channel คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
วีเจจัดให้
สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับจากคุณหญิงลีศรีจุมพลนั่นเองนะครับและมาถึงช่วงนี้นะครับกับช่วง VJ จัดให้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้อย่างที่สัญญาคุณผู้ชมไว้นะครับว่าเฟรนชิพและน้องแป้งนะครับก็จะได้นำศิลปินกลุ่มศิลปินนะครับมาพูดคุยกัน วันนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่ากลุ่มศิลปินกลุ่มนี้นะครับเป็นผู้พลิก นะครับ ทำให้วงการเพลงร็อกของไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะมีกลิ่นไอของความเป็นลูกทุ่งนะฮะเขาไม่เหมือนใครครับสไตล์เป็นของตัวเอง เพราะว่าเขาเป็นร็อกแบบโจ๊ะโจ๊ะนะฮะหลังจากที่ปล่อยเพลงโชห่วยคนสวยใจดำนะครับจนทำให้เพลงนี้เนี่ยฮิตติดชาร์ตนะฮะจากทางสถานีเพลงลูกทุ่งหลายต่อหลายสถานีนะครับและตอนนี้นะครับก็ได้พลิกบทบาทนะครับมาร้องมาเล่นนะครับเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆนะฮะซึ่งหลายคนฟังเนี่ยเป็นชีวิตคิดว่าต้องน้ำตาคลอเป็นอย่างแน่นอน และกลางรายการของเรานะครับ ขอต้อนรับกลุ่มศิลปินอบเชยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้แน่นสตูของเรามากเลยนะคะ
แน่นมากครับ
ก็เดี๋ยวต้องขอให้
ตอนนี้ครับอกคับใจเหลือเกิน
ทำไมอะ
รู้สึก ปลื้มปริ่มแล้วก็
เขินเขินขึ้นมาอีกอาจจะให้ช่วยทักทายแฟนๆรายการสักนิดนึงค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมตั๊กครับผมนักร้องนำวงอบเชยครับ
ว้าว
ผมสีนะครับ เล่นกลองครับวงอบเชยครับผม
สวัสดีครับผมแว่นนะครับอบเชยครับ
ครับ
ครับผมต้อมครับเล่นเบสครับ
ครับ
ออยครับเล่นกีตาร์ครับ
ว้าว
ทำไมกรี๊ดดังกว่าทุกคนไม่ยุติธรรม
ไม่ใช่หมายถึงเรากรี๊ดเผื่อไว้ก่อนเพื่อที่จะปิดฉากให้ฟินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ถามถึงชื่อวงอบเชยก่อนเลยก็แล้วกันนะทำไมถึงต้องอบเชยอะคะ
ครับ
ชื่อวงอบเชย
ค่ะ
เรามาจากโปรเจกต์ก่อนครับโปรเจกต์ร้องมโหรีที่เราเข้าไปในสหภาพดนตรีครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราเข้าไปเรายังไม่มีชื่อวงครับ
ค่ะ
ก็เข้าไป โดยที่เข้าไป คุยกับพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่น้องอภิสิทธิ์อัตโกทุ่งซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์โดยตรงของพวกเรา
ครับ
ก็คุยกันว่า ตอนเนี้ยเราเขากำลังทำโปรเจกต์ร้องมโหรีแล้วกำลังจะหาวง ที่เป็นสไตล์ของตัวเอง พวกเราก็เลย เสนอว่าพวกเราขอเป็นร็อกแบบโจ๊ะโจ๊ะร็อกแบบไทยๆได้ไหม แล้วก็เลยคุยกันปรึกษากันว่า ไอ้พี่แล้วตกลงผมจะมีชื่อวงเป็นชื่ออะไรคือตอนนั้นเข้าไปคือ no name มาก
ครับ
ก็คือเราเป็นนักดนตรีกลางคืนแล้วเข้าไปก็คือแบบ
วงหน้าตา
อะไรนะวงน้าตักเรียกวงน้าตักไอ้นี่ตั้ง จะมาเรียกผมน้าทำไมผมยังไม่แก่
ทำไมอ่ะ
แล้วก็เลยคุยกันจนแบบว่าเฮ้ยเราจะหาส่วนผสมอะไรดีให้เรา
ค่ะ
เป็นเพลงร็อกโจ๊ะแบบไทยๆผมก็เลยนั่งคุยกัน5คน
ครับ
แล้วพอดีมือกลองคุณศรี เป็นคนตั้งชื่อนี้ขึ้นมา
เพราะเป็นอบเชย
อบเชย
อะไรที่มันเป็นไทยๆเราก็เลยคิดว่าอบเชยนี่แหละ
ดูไทยๆ
มันดูฟังแล้วดูไทยไหมฮะ
ดูไทยนะคะอบเชย
นะพี่
น้ำหอม
ซินนามอน
ซินนามอน
จริงๆมันเหมาะกับพวกเราด้วยนะ
ทำไมคะ
มันเหมาะที่ผมเอาชื่อนี้คิดว่ามัน จริงๆแล้วอบเชยมันเป็นเหมือนพวกกิ่งไม้พวกอะไรแต่กลิ่น
อืม
อืม
มันหอมไง
ใช่อืม
อืม
มัน
หอมไหม
อืมหอมหอม
อื
แต่
มลวนลามเข้ามาอีก
อ้าว
ถ้าดูผิวเผินแล้ว ดูเหมือนไม่พวก นักเลงบอกว่าอะไรดูไม่ค่อยดีอ่ะก็เหมือนแบบ เออ รูปไม่สวยแต่จูบหอมอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋อ
อะไร
อ
เป็นสำนวนไทยๆเนาะ
อย่าพูดใกล้ดีเจเฟรนชิพมาก
อืม
ก็เลยเป็นอบเชย
เป็น
ใช่
อืม
อบเชยขึ้นมา นะฮะตอนแรกที่
ค่ะ
ก่อนที่จะไปเข้าอยู่ในสหภาพดนตรีเนี่ยก็รวมทีมเวิร์กเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับส่วน
มีใครเปลี่ยนแปลงอะไรมาจากไหนไหมฮะ หรือว่าอยู่กับอย่างนี้มาตลอด
<laughs> ก็อยู่อย่างนี้ฮะอยู่อย่างนี้
ก็เล่นตามร้านปกติ
ใช่แต่ว่าเราจะแยกกันเล่นนิดนึงก็คือมีผมคุณศรีแล้วก็คุณต้อม
แยกวง เยอะไปบางร้านไม่จ้าง ค่าตัวไม่แบ่งกันไม่พอ
แบ่งไม่พอแม่ อ่ะ
เออดีเนาะตรงๆเนาะ
ก็มีผม
เดี๋ยวเรื่องจริงพูดเล่น
คุณศรีคุณต้อมเนี่ยจะเล่นด้วยกันมาตลอด
ค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนน้องแว่นกับคุณออยนี่เขาจะอีกวงหนึ่งนั่นคือการทำงานของสายภาคกลางคืนนะ
อืม
แล้วก็พอมาถึงโปรเจกต์เรามาส่งโปรไฟล์กันเข้าไป
ค่ะ
อืม
ออดิชั่นที่สหภาพดนตรีโดยการรวมตัวกัน
อืม
อืม
เข้าไป
อืม
นี่คือการรวมตัวกัน
ใช่
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมเป็นทั้งหมด5คนนี้เลย
อบเชย
อืม
อบเชย
ครับผม
อืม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 
อืมค่ะ
ใช่
แล้วเมื่อกี้บอกว่าคือมีการส่งผลงานเพลงเข้าไปในค่ายใช่ไหมคะตอนแรก
ครับเป็นงานออดิชั่นก็คือ
ทำไมถึงอยู่ๆว่าเอออยากจะมีผลงานที่ส่งไปที่เนี่ยอย่างเงี้ยคะ
เล่นสด ก็พอดีพี่น้องครับอภิสิทธิ์ณ ตะกั่วทุ่งเขาบอกว่าตอนนี้พี่ดี้กำลังจะเปิดโปรเจกต์
อืม ค่ะ
อืม
สนใจไหม
อืม
ครับ
พวกเราก็ปฏิเสธยากฮะ
เออ
มันมีตอนนั้นมี 5 สไตล์อะครับ
ใครจะปฏิเสธ
เนาะ
มี5สไตล์คือว่า คือขาดวงสุดท้ายอ่ะอีกสไตล์หนึ่งอ่ะ
ใช่
เหรอ
ยังไม่มี
คือขาดวงสุดท้ายจริงๆคืออย่างพวกนี้เขาจะปิดแล้วว่า
ก็เลยลองส่งไปดู ชอบ
วงจะครบแบบนี้เมื่อไหร่
อื
ค่ะ
วันนี้เราเพิ่งรู้
ม
อืม
เราก็ไปทำโปรไฟล์กันณคืนนั้นเลยพอเช้าก็ไปส่ง
โหตัดสินใจปุ๊บปั๊บแล้วก็ไปทำเลย
ปั๊บเลย ก็คือพอดีได้ข่าวมาวันนี้
ค่ะ
อืม
พรุ่งนี้ส่งเลย
อันนี้คือดวงโชคแล้วก็โอกาสด้วยนะ
เออ
ใช่มันเป็นโอกาส
อืมมันมา
เนอะ
ที่ดีขอบคุณด้วย
พร้อมๆกัน
อืม
ขอบคุณพี่ดี้แล้วก็พี่น้องแล้วก็พี่เซฟด้วย
อืมและนั่นคือพี่น้องที่เป็นคนชักชวนของเรา
ใช่ครับก็คือ
ครับผม
เราเข้าสู่วงการ
โปรดิวเซอร์ที่รู้จักกันครับเป็นพี่ที่นับถือกันมาก
อืม นานแล้วนานไหมฮะเข้ามาสู่สหภาพดนตรี
ก็สักถ้ารวมตอนนี้ก็สักประมาณ2 ปีกว่าแล้วครับ
อืม
กว่าที่จะได้ทำเพลง
อ๋อหมายถึงว่าทำได้เข้ามาในสหภาพ
นานไหม เข้ามาปุ๊บแล้วก็กว่าจะได้ทำเพลงนานไหมฮะ
ประมาณ3 เดือน
เฮ้ยไม่นาน
โอ้โห เร็วนะ
ใช่
เฮ้ยไม่นาน
ก็คือเขามีโปรเจกต์แล้วเราก็เลยเริ่มแล้วเริ่มทำ
เอ
ค่ะ
เริ่มทำเริ่มทำ
อคือเหมือนงานเตรียมมาแล้ว
ใช่
อืมอืม
ก็เลยทำเลย
เฮ้ยมันใช่อ่ะ
ค่ะ
อ้าว
ใช่ปะ
จับไม้จับมือตลอด
อย่าไว้เลย
พี่ไม่ได้คิดอะไร
อืม เหรอเออ
ผมคิด
ก็เหมือนพี่เหมือนเชื้อเหมือนน้องเหมือนนุ่งกัน
อ๋อเป็นเพื่อน
แลกที่กันแหละแลก
แลกที่
ก็
กันนะ
ให้ผมแลกที่กับคนนี้ปะ
ไม่เอาอยู่ตรงนี้
ฮะ อ่ะถามต่อดีกว่าหลายๆคนก็สงสัยกันนะคะว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบวงล็อกโจโจะคำว่าโจโจ้เนี่ยมันคือยังไงคะมันต้องโจโจ้ด้วย
อืมสงสัย
ดูจากเสื้อผ้าก็น่าจะ
เออ
สนุกเนาะสงกรานต์ดีนะ
มันคือร้องในสไตล์ของเรามัน
อืม
ถ้าเราบอกว่า ทุกวันนี้เพลงไทยที่คิดว่าเป็นมีความตัวตนของความเป็นประเทศไทยมากที่สุด
ค่ะ
คนก็จะมองว่าสามช่านี่แหละ
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่คราวนี้พวกเราอ่ะเป็นศิลปินเป็นกลุ่มนักดนตรีที่ชอบเพลงร็อก
ค่ะ
จะทำยังไงให้เป็นตัวเองเราก็
อืม
อืม
เลยเอาสามช่ามารวมกับความเป็นร็อกของพวกเรา
อืม
ก็เลยกลายเป็น
ทีสไตล์
อบเชย ทีสไตล์ไทยสไตล์
โอเคโอเค
แต่ล็อก
ไทยสไตล์
ในที่นี้ไม่ได้แบบรุนแรงเลยนะครับ
ไม่ได้รุนแรงก็คือเอา
มีแค่กลิ่นไอความเป็นล็อกเฉย
แต่ถ้าเล่นเพลงเร็วเพลงเต้นอะไรนี้ก็อยากให้ทุกคนดิ้น
อืม
ถ้าเล่นเพลงช้าก็อยากให้ทุกคนเข้าถึงง่าย
อืม
คือเขาเป็นลมบ้าหมูอะพี่
เนื้อเพลง
นะ
มาเนี่ยนั่งนี่
แม่
นั่งนี่
อ่ะ
อืม
เออนั่นแหละแล้วเพลงอะไรที่แจ้งเกิดกับวงอบเชย
ซิงเกิลแรกก็คือโชห่วยคนสวยใจดำครับ
อ
มีติดชาร์ตืบ้าง
จำได้
ม
จำได้แล้วไม่บ้างติดชาร์ตเยอะสิ
ฮิตฮอต นะ
ที่นี่ก็ติดชาร์ตอยู่
เนาะพอเยอะขอเยอะวันนี้มาทั้งทีเนี่ยร้องให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะกับเพลงนี้แจ้งเกิดนิดนึงได้ไหมคะช่วยของสุดดำ
โชห่วย เออขอนิดนึงได้ไหม
ๆท่อนฮุกเลยเหรอพี่
โอเคได้ครับ
นะคะ
บางประกงก็คงไม่เกี่ยวกับใครบางอะไรยังไงก็เอาไม่อยู่ปากน้ำเค็มไม่เค็มเท่าปากบางใจน้องนางยังไงพี่ก็ไม่สู้บางกะพี่มองมนโอ้คนมีเขาน้ำตาที่เช็ดตัวเขาสาบและเศร้านาดูเจ็บและช้ำช้ำใจกลับไปตายบางปูของปิดบล็อกประตูของดูไม่รู้อะไร บอกลา บางรักไม่อยากจะช้ำมากเกินไป ว่าที่บางพลาดขอไปวัดบางใหญ่เจ็บและช้ำและช้ำดวงใจขอไปห่างบางคน
โอ้โห
มันใช่อ่ะ มันใช่อ่ะ
โจ๊ะไหม
วันนี้ได้ฟังกันแบบสดๆนะพี่เฟรนนะ
โจ๊ะไหมโจ๊ะไหมครับ
อืม
โจะโจะโจะนะ
โจ๊ะไหม
เสียงเขา
อืม
มีเสน่ห์เนาะเสียงเขาน่าฟังเหลือเกิน
ค่ะ อืมอืม
ฉันรักวงนี้แล้วล่ะ
จริงเหรอ
ตลอดเวลานะ
ต่อไปค่อยยกเบา
โอเคเดี๋ยวผมส่งมือกีตาร์ผมไปช่วยดูแล
ๆขอบคุณมาก
ได้
ดูหน้าเขาด้วย
จะยกให้ลอย
จะยกให้ลอยเลย
<laughs>
คนไหนครับอุ้ยคนที่บอกว่ามีซ้ายหรือขวา
ได้ทุกคน
แล้วสำหรับเพลงแรกที่ทำออกมานี่นะคะการทำงานเนี่ยมันยากง่ายขนาดไหนบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึง
การทำงานเหรอครับ
ยากนะพี่
ส่วน ยากไหม
ยากไหม
ตั้งใจนะเพลงนี้ตั้งใจมาก
กว่าจะผ่านคุกกี้รันแต่ละด่านนะ
ตั้งใจ
ค่ะเอา
โอ๊ยไม่ใช่ไหมเพลงไหม
คนคนละเรื่องค่ะคนละเรื่องเออ เออ
ก็ยากครับยากด้วยเรื่องของเราจะทำยังไงให้ล็อกที่พวกเราชอบ
หืม
อืม
ไปรวมกับสามช่าให้ได้มากที่สุด
อื
ค่ะ
ก็เลย
ม
อืม
เรียบเรียงกันอยู่นาน มีพี่ๆที่รู้จักกันเหมือนกันเป็นโปรดิวเซอร์ในทีมงานก็ช่วยกันคิดอยู่ประมาณสัก
อืม
2-3 เดือนได้นะ
อืม
สำหรับพี่ป๊อปก็คือพี่กันสิริอายาเมืองเป็นคนแต่งเพลงนี้เป็นผู้เรียบเรียงส่วนเนื้อเพลงก็เป็น
ค่ะ
พี่ๆโปรดิวเซอร์ในสหภาพดนตรีนั่นคือรุ่นใหญ่เลยเขาบอกว่าเพลงเราแต่งยาก
ครับ
อืม
เนื้อเพลงเพลงนี้แต่งกัน 5 คน
โอ้โห ห้าคน
คนละท่อน
มาช่วยแจมกัน
ช่วยแจมกันเขาเรียกว่าแจมกันมีพี่อาทิตย์สารจุธาน
อืม
พี่แว่นจากรวุฒิแสวงผลพี่ดี้นิติพงษ์หอหน้า แล้วมีพี่น้องคือ5 คนอ่ะ
อ
ปาร์ตี้ของเราด้วย
หมายพี่ดี้ด้วย
ืม นะ
ก็แบบเฮ้ยคิดอะไรได้แต่งคิดอะไรได้เอาหยิบมาเพื่อให้พวกเนี้ย
ค่ะ
มันออกมาให้ได้อ่ะ <laughs> จริงๆก็คือ
อื มโอ้ถึงห้าท่านด้วยกันเยอะมากเลยนะ
เอาสมองมากองรวมกันน่ะ
ช่วยกัน คือเพลงถ้า หมายถึงว่ามันไม่ใช่ง่ายนะถ้าฟังจากเมื่อกี้ที่ผมร้องนะฮะมันจะเป็น
ครับ
เพลงในทำนองที่แบบว่า เวลาร้องเนี่ยเนื้อเพลงมันจะรัวๆหน่อย
อืมค่ะ
อืม
จะหาเนื้อเพลงอะไรจะหาท่อนไหนท่อนไหนมารวมกันมันก็เลยยากเลย
อ
อืม
ื ม
ที่ถามผมว่ายากไหมก็คืออย่างนี้
ค่ะ
คือยากยาก
แล้วกระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะหลังจากที่เพลงนี้ปล่อยออกไปอะค่ะ
อ๋อ มีคนรู้จักพวกเรามากขึ้น
ฮะ ชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจมากครับ
นะอ
อืม
มากมากก็คือ
ืม
ด้วยเราเป็นนักดนตรีกลางคืน
ครับ
ร้องแต่เพลงคนอื่น แต่พอวันหนึ่งเราได้มาร้องเพลงตัวเองแล้วมีคนฟังเพลงที่เราทำ ศิลปินหน้าใหม่ก็ดีใจครับ
อืมหายเหนื่อยหายเหนื่อย
อืม ค่ะ
หายเหนื่อย
ด้านหลังล่ะคะเป็นไงรู้สึกไงบ้างคะ
อบอุ่นครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใกล้
ไม่อยู่
เอาไงเลยค่ะ
ครับ
อบอุ่นไหม
เอาอุ่นนะคะ
อบอุ่นครับอบอุ่น
อบอวนไหมฮะ
อบอวนไหม
ดีครับอบอวลนะครับ
เอาอวน
อื
รู้สึกไงบ้างครับ
ม
อ่ะรู้สึกดีครับ
วันนี้
ครับผม
นะคะ
ฮะ
กับการทำงานนี่เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ดีครับดีมากครับ
คุณมาทำไมครับ
ดีนะ
คุณมาสัมภาษณ์อะไรกันครับ อันนี้ตลกไม่รู้เลย
ก็ถือว่าเพลงนี้ปล่อยออกมาแล้วคนก็แบบชื่นชอบกันเยอะ
น่ารักน่ารัก
ครับ
ใช่ครับแล้ววันนี้เห็นบอกว่ามีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากด้วยเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็เพลงนี้เป็นซิงเกิลเดี่ยว
ซิงเกิลเดี่ยว
ซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรก
อืม
คือก่อนหน้าทั้งสองเพลงจะมีโชห่วยคนสวยใจดำกับไม้สั้นไม้ยาวนี่จะเป็นในโปร
อืม
ค่ะ
เจกต์ร้องโหรี
ค่ะ
คราวนี้มาถึงอัลบั้มที่เรากำลังจะทำแล้ว
เอางี้ดีกว่าเราอุบไปก่อนเรียงไม่พูดถึงเพลงนี้
อะไร จะมาก็มาจะอุบก็อุบ
เราอุบไปก่อน
เนี่ยขมิบแทบไม่ทันอ๋อ
เป็นคนเปิดเองนะ
โอ้โหเลยนะ
เราอุบไปก่อน
ก็เดี๋ยวเกริ่นให้ฟังไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีการพูดถึงงานเพลงที่เป็นเพลงช้าๆกันบ้าง
เออ
ใช่ครับ
เออ
แต่ตอนนี้เนี่ยคิดถึงโชห่วยคนสวยใจดำนะฮะจาก
นะ นะ
อบเชยครับพ่อยกเปิดให้ครับเชิญครับ
อ่ะฟังหนึ่งเพลงกันค่ะ
thaithaiคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง